สวัสดีครับ JA Gaming Gear นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสอนใช้วิธีอ่าเรามาสอนวิธีใช้โปรแกรม Cooler Master Masterplus นะครับ เริ่มต้นมาเราก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ผมใช้กล่อง เอ หนึ่ง กับ ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Hub นะครับ ใช้กับพัดลม Tsunami ชุดน้ำ Tsunami นะครับ ได้ประมาณนี้ คลิปนี้เราจะมา สอนว่าเราจะใช้โปรแกรมยังไง แล้วก็ให้ดูโหมดไฟนะครับ ว่าโหมดไฟแต่ละแบบมียังไงบ้าง เริ่มมานะครับ ก็คืออันนี้มันเลือกได้ว่าจะเป็น Argb Gen หนึ่ง หรือ Gen สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้ของ Tsunami มันรองรับแค่ Gen หนึ่ง นะครับ เราก็ติ๊ก Gen สอง ออก แล้วเวลาเราเลือกเราก็เลือกตัวนี้นะครับ เป็น เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ เป็น Master Fan อันนี้จริงๆคือการมันคือการ set up ว่าใน Channel ที่เราต่ออยู่เนี่ยครับ มันมีหลอด แอล อี ดี กี่หลอดนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ อ่ามันจะมีผลกับโหมดไฟสำหรับคนที่ซีเรียสมากนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเอาแค่ auto นะครับ เราก็เลือกเป็น Master Fan สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะเลือก Master Fan เอส เอฟ นี้ก็ได้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้เราจะเน้นง่ายๆ เลือกแค่นี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โหมดไฟแต่ละแบบนะครับ ก็จะมี ไล่ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ว่ามันเซตยังไงได้บ้าง แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันแรกคือ สเปกตรัมนะครับ อันนี้คือสเปกตรัม ต่อมาก็คือเป็นรุ่น static นะครับ static ก็คือไฟทั้งหมดจะเป็นไฟสีเดียวกันนะครับ ตัวนี้โปรแกรมถือว่าเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสอง เอ้ย หนึ่งจุดเก้าจุดห้า แล้วนะครับ response อะไรถือว่าไวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ทั้งเฟิร์มแวร์อะไรก็ทำงานได้ไวขึ้นนะครับ คือกดปุ๊บ ไฟมันก็ออกเลยนะครับ ชอบสี Argb แบบไหนนะครับ อันนี้โหมด static นะครับ นี่นะกดแล้วมันก็ขึ้นเลย ชอบขาวๆ ขาวๆ แดงๆ อะไรก็ได้นะครับ reload reload เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกสีได้ ว่าเราอยากจะให้เป็น reload สีอะไรนะครับ Recoil Recoil ก็เหมือนกัน เลือกสีได้เหมือนกันนะครับ Effect Effect สีมันจะคนละแบบกันกับเมื่อกี้นะครับ Breathing Breathing ก็คือวูบขึ้นมาวูบๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้มันปรับ speed ได้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบให้มัน breathing แบบช้าๆนะครับ มันก็จะ เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ มันก็จะค่อยๆแวบอย่างนี้นะครับ หรือให้ชอบเร็วๆนะครับ ก็เลื่อนไปทางขวานะครับ เป็นเร็ว ได้ทุกสีเลยนะครับ ต่อมาเป็น refill refill เป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน refill มันคือเหมือนอันนี้เต็มใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆเติมขึ้นมา เติมขึ้นมาอย่างนี้นะครับ Demo Mode เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นน่าจะเป็นเรียกว่าต้องเป็นแบบ random นะครับ เพื่อเพื่อ test ว่า Argb มันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ Fill Flow เป็นแบบนี้นะครับ Fill Flow เลือกความเร็วได้เหมือนกันนะครับ ว่าอยากจะให้เร็วหรือให้ช้านะครับ Fill Flow ความสว่างก็ปรับได้นะครับ อยากให้สว่างมากหรือน้อยนะครับ เลื่อนตรงแถบนี้นะครับ ได้ทุกโหมดเลยนะครับ static นี่ก็ อ่า อันนี้คือดับเลย ลากไม่ได้นะครับ ต้องคลิกนะครับ คลิกเพื่อค่อยๆ ให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า ใครชอบสีแดง แต่แบบหม่นๆหน่อย มืดๆหน่อยก็อย่างนี้นะครับ ปรับได้ ความสว่างปรับได้ทุกโหมดนะครับ ว่าเราอยากจะให้มันสว่างมากสว่างน้อยนะครับ อ่ะ กลับไปสเปกตรัมลองไอ้นี่ที อ่านี่ครับ สเปกตรัมแบบมืดๆก็ได้นะครับ หรืออยากจะเต็ม max เลยก็สว่างตามนี้เลยครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากล่องไฟ Cooler Master นะครับ ทั้งกล่อง ARGB เอ หนึ่ง หรือ อ่ากล่อง พี ดับเบิลยู เอ็ม Hub นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับ เรามีคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปการสอนการเชื่อมต่อสายไฟของคลิป เอ้ยของคอมตัวนี้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ